อ่า เอาละครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเกม Pixel Gun สามดี แหม ห่างหายกันไปนาน ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบยิงคนยิงชาวบ้านชาวเรือนชาวเขาชาวดิน กันให้ดูนะครับ อืม อยากจะซื้ออะไรสมุด แต่เราต้องไปซื้อปืนนี้ เฮ้ย ซื้อแล้วนี่ไง โอ้โห นั่นแหละครับ ตอนนี้ก็จะมาเปิดของกันนะครับ วันนี้ว่าจะได้อะไร อืม ของอะไร ว่าได้แต่ของแบบเนี้ย ตักอีก <coughs> แล้วเราไม่แข่งกับคนกันเลยนะครับ นี่ ดูนี่ใครจะเทพกว่าเรา <coughs> ช้าจริง ช้าไม่หาย เฮ้ย โจด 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 มีคนยิงให้ อุ้ย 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 ใคร เอื้อ ตายเฉย อืม ดังของฝั่งนี้ อุ้ย เจอโจทย์ ยิง ยิงหนึ่ง ยิงสอง ยิงสาม ยิงสี่ตายวะ อือหือ ไม่ตาย ไปแล้ว อืม แป้ง มันตายเองครับ อือหือ ดูเลือด น้อยมาก เราคงจะไม่เซอร์ไวแล้ว เอือ What the fuck อะไร ปราบปริญญา ครับ อุ้ยเจอกับล่วง เอื้อ เอื้อ มันยิงเราอยู่ ชิบหายแล้ว ยังยัง มีตาดี อ้อมก่อนแล้วกัน เอื้อ <coughs> แพ้คนโคตรบ่อยเลย ไม่ค่อยเมฟ เอื้อ โอ้ อืม อืม ตายหนึ่งกว่าจะฆ่าได้ โอ้โห อือหือ ครูดูว่าต่อ นี่ แย่งฆ่ากันอย่างไรพวกเนี้ย อืม อ่ะฮะ <coughs> ให้มันรู้ไป ว่าใครใหญ่ อู้ ล็อกเก็ตจัมป์ นอ เมฟจัดประหยัดจริง รีโหลดแป๊บ เอา ยิงวะ ยิง เอื้อ What the fuck มาอีกปะ แป้ว แป้ว เสร็จเรา นี่ เสร็จอีก เสร็จเลย เสร็จหมดเลย นี่ <laughs> สวัสดี อืม ยิงให้หมด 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 ใหญ่ แมทฟินิชิม เอาทำไมอ่ะ โห โดนลบเลย โอ้โห อย่างนี้นี่เอง อย่างนี้ต้องซื้อไอเทมแล้ว ซื้อมันละ นี่แน่ ไม่ห่วงไม่ห่วงหรอกตังค์อะ ขอเก็บตังค์ไว้อัปเกรดด้วย ยังหนัก โอ้ย รีโหลดอย่างเร็ว เฮ้ย มีคนแฮ็ก ตายหนึ่งครับ เฮ้ยเยอะ อืม อืม เออ ฆ่าตัวตายซะงั้น เออ ใครมันยิงนักหนานี่ อุ้ย เฉียดเฉียดเฉียด โอ้โหแบบไอเสีย เออ ฟักดิเช็ดตึงตะดึงตึง มันตกโถส้วมตาย <laughs> อุ๊ย เอ้า พระเจ้าล่ะ ตายแล้ว โคตรสัก ไปละจำนี้ละ เอื้อ ไอ้พวกนี้เนี่ยนะพวกอาวุธระเบิด เอากลางหัว นี่ อุ้ย ฟาดฟัน โอ้โห ต้องมารีโหลดอีกแล้ว อือหือ ใช้สมาธิ รู้ตัว ใช้ความรู้สึกนะ มันเป็นของเราเว้ย มันใช้ปืนกากาอีก มัตติคริวนอขั้นเทพ เทพจัดประหยัดจริง อืม เป็นระบบสไนป์คนก็ได้ เอื้อ อือหือ จริงจังเกมมิ่งตลอด มันเรียกว่าซอยไหนวะ เติมยันแม่น้ำเลย <laughs> โอ้ เดี๋ยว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  โดนสักทีหนึ่งตัว นี่อีกหนึ่งตัวครับ หลบซ้ายขวานี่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  อืมหลบได้หลบเปื่อ แพ้อีกแน่เอาบวกสิบเจ็ดทำไมอ่ะ อ๋ออันดับสองเวียว อืมเจ็ดแผ่นแล้วมีห้าว เอื้อ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปุ่มลื่น ตายในงานนี้ แกตายอ่ะตัว ยิงงั้นเนี่ย ได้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  อุ้ยภารกิจเสร็จสิ้น อือหือ เอื้อ ชีดชีด ยิงมันรัวๆอืมพังสักที โดนปืนระบบกลระบบสไน เอื้อ อืม จบไหม มาเราจะตามล่านาย อุ้ยอย่าหืมอืม ตาย Werewolf is dead ยิงแม่ง โถ ไม่โดน เล่นยากจริงๆ อุ้ยอย่าไม่ต้องฟาดไม่ต้องฟาด เจอปืนนี้เข้าหน่อยเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหนือ กู ได้แล้วมีคาถาเวทมนต์เว้ย พะแนงหมูเพียวเผาเราตากผ้า ฮ่า ฮ่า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  ผ้าที่หมดเลย นี่ไงเลเซอร์ เทพจัดประหยัดจริง ให้มันรู้ไป ใหญ่ เอื้อ เอามันโดดส้วมตาย เราอยู่อันดับโลไม่ได้ ต้องหายิงใครสักคนแล้ว ใหญ่เอื้อ ระเบิดกัมมันตรังสีมันกว้างขนาดนี้เหรอวะ ดูดิ ฉลาดหรือมันโง่วะเนี่ย ฆ่าตัวตายเลย อยู่ไหน ก็จะฆ่าเจ้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย วางก่อนเลย ยิงมันยิงมัน นั่นแหละทันว่ะ <laughs> มีป้อมปืนและขั้นเทพ หรือเปล่าไม่รู้นะ โถ่ยิงดาบที่อะไรอ่ะ น่าจะสองมั้ง ไม่ได้เลย เปลี่ยนแมปก่อน วาร์ปมาตรงนี้ อือหือเอื้อ มาถึงก็ตายคิดดู ก็จะไปยอมเจ้าง่ายเล่า เอ้า ยังไม่ทันเอื้อ ใครใคร เอื้อ อือหือ ไว้เฟือกเฟือกอือหือ อุ้ยอาร์มอฮาร์เบอร์ เอา อาร์ พี จี ก่อนไว้ ระเบิดจะตูดเมียตัวเองอือหือ ไป พะแนงหมูเต็มเลยเนี่ยเอาพะแนงหมูเอื้อ อืมระเบิดจะตูดเมียตัวเองเอาไป อืมตายไหมตายไหม โอ้ยชิต ยิงแม่งยิงแม่งตายเถอะตายเถอะ เอ้า เอาละครับผมก็จบเพียงแค่นี้ครับไปแล้วครับ ไปละบ๊ายบายแจ้